ฮะฮะ ไปครับไป ใส่อีคออยู่ อันเดตามอีกแล้วทุกคน ตามนั่งอีกแล้ว นี่ อันนั้นนี่ก็เป็นตะสุกอยู่ จานกองชุดเท่านั้นแล้วเราเห็ดแสบ ชุดขี้มือจะโลด
ตามใจผู้เฮ็ดโลด
อืม
ตอนได้ปะ
ทุกคนอืมโธ
เออต้อ่งอืม อืม
อืม <laughs> ถึงใจตะปัน
อืม
มา อืม
อืมเออเชื่อดิ
ยุ่งก็ยุ่งคักขนาด
อืมคักขนาด กินมาถึงยุง
เอาสบายดีตะแลงทุกคน วันนี้สิไปหากินก่อน พอดีน้ำบกและปลามันขังอยู่แถวให้หน้านี่ นี่มันนี่เขาสิไปลงตะข่าย หากินปลาหน่อยก็มันนี่นะ เอ๊ตะข่ายเขา ไปหากลางเลาะแถวตามคันนาแล้วก็ไล่ใช่นะทุกคน เป็นนาเพิ่นสิไปใช้บางรัน เดี๋ยวมานาเขาจะที่ไปใช้นะเพิ่น ไปทุกคนไป ปลาปากมันขังแถวให้หน้านะทุกคน มื้อวานนี่จะกองไปตึกแห่ก็ได้หลายเติบเลยเนาะเดี๋ยวมันนี่สิไปลอง ลองกลางมองแหละลองไล่ไปลองมันก่อน เห็ดหญ้านะ ย่ามงัวหรือย่ามควาย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละ
ปลาโถเป็นพุงเลยควายขายซ้ำจังบ่ถูก
ไว้ขายมันนั่นตัวละพันตัวละพัน
ตัวละพันโอ้ยมันก็พอขายแล้วบ่แม่นพอซื้อดอก
เออ
พอขายแล้วตัวละพัน
น้อยใหญ่ตัวละพันนะควายสามสิบปลายตัว ไปเส้น
โอ้จะไปหาปลามากินตอนแรกแล้ว
เออ
หา
เอาเฉพาะแล้วเร่งแล้วง่ายนี่
ปลามาก่อยก่อนโอ้ยเอาสัมพอได้กินนี่แหละ
เฮ้ยให้เดียวนั่นก็พอ
ใช่เจ้าเห็นนะใช่
เอาน่ะ
เออส่วนนี้บ่
เออ
ให้เบิกใหม่ฮั่น
โอ้ยหักมองผู้ว่ามองมันทีโพดจังไงก็สี่เส้นพอดี
ก็ว่าอยู่ให้เบิกใหม่นะ
เออ อยู่ที่แคมน้องหมดแล้ว
เออ อ๋อมันสิบ่มีอัน บักเก็ตใหญ่บ่เลย
ไงเขาเขาบางลั่นเขาแล้วพอเขาจะตัด
<laughs> โอ้บักเก็ตใหญ่ไปเข้าบางลั่นก็โธ่ แขก็หลายนะทุกคนแถวนี้โอ้เพราะว่า อ่า ทาง รัฐบาลเพิ่นอนุรักษ์แขเพราะว่ามันเป็นวังลายวังแถวนี้นะ มีแต่เฮาสิไปลงหม่องแคบน้องพู้นแหละหวังว่าคือสิบ่พอมื้อนี้นะ หากินอาหารแลงมื้อนี้แบบง่ายๆโลดทุกคนเอ้ยไปเบิ่งนำกันนี่ คือไร่นาจังซี่นะน้ำมันบกวิด อยู่ทางผมเป็นสนน้องนะทุกคน น้ำมันบกวิดแหละ น้ำแกงมันยังขังแถวไร่นานี่ ปลานะมันยังบ่ลงนี่เห็นบ่ ยังยุบๆอยู่ ซ้ำว่าพอได้กินนี่นะ ถือว่าถือแห่ถือหม้องมานี่ดังไฟไปทารถอยู่เฮือนนะ อ๋อโถนี่ทุกคนปลาให้ ลายขนาดนี้บ่ยุบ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 อยู่หันหันหัน โถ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  เพราะว่ามื้อนี้มันแดดนี่แถวห่มนี่น่าจะลายนะปลานี่ นี่เราจะลองใช้ลองเบิ่งเนาะ ไปตัดไปตัดมาอ๋อโถ มื้อนี้เราสิกางมองกางมองไว้แถวนี่แหละก็เราก็สิไล่ไล่ไล่ปลามาใส่นะทุกคน ไป ตะข่ายเฮากันแบบนี้แหละ ตะข่ายสามเส้นนะตัวนี้นะโอ้ โห ลายนี่อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราสิกางแต่ต้นไม้ตัวนี้เนาะเลาะไปตามนี่ ปลามันจะเข้าสนหมช่วงนี้ อืม ตามอะไรทุกคน โอ้ โอ้โอ้ ปลาขอปลาขอ ปลาขอหน่อยนี่ นี่ โดนแล้ว มีแต้มแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่ก่อน เนาะทุกคน นี่แล้วปลานี่ลายนะคนปลา โอ้ นี่ โอ้โห โอ้ มีแต่ปลาพอดีปีกนะสำนี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไล่ทั้งพุ่นอีก เข้ามาให้มันเข้ามันตามมอง คำว่าก้อยจำหรือว่าสามเอามาปิ้งนี่ บาทเดียวนี่โอเคเลยทุกคน ใส่อีคออยู่ อันเด เช็ดอีกแล้วอีคอนี่ ปลดปะคอกันนะคนนี้ เสร็จอีกแล้ว สองแต้มแล้วปลาคอนี่ นี่เลยทุกคนนี่นี่นี่ ฮัน ฮันฮัน เออนี่โอ้ แต้มที่สามทุกคน แต้มที่สามอะไรคอ คอปอก มากวนให้น้ำขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นเองมันนะทุกคนปลา กวนให้น้ำขึ้นก่อน ตามอีกเลยทุกคน แต้มหนึ่งอีกแล้ว นี่ เสร็จอีกแล้ว นี่ เหงาแล้วเหงาแล้วจับแบบง่ายๆเลย ส่วนมองเขาจะนี่ โอ้โห หนึ่งแต้มอยู่นี่นะ นี่ ถือว่าแล้วแรงอยู่ดอกมันนี่นะ ว้าว โอ้ทุกคน โอเคเลยด้านนี้ อือหืออือหือ สองสาม เออเอาได้อาหารแรงแล้ว บ่ได้ยากมากพอฮอดสิบนาที อื้อหือ งางเลยทุกคน ออกแล้วพวงเดียวจอด บาทเดียวถือว่า กินสามสี่คนอิ่มนะทุกคน ไปเอาไปหาเห็ดกินครับวันนี้ไปทุกคนเมื่อเที่ยงมาหาเห็ดกินมาเนี่ย หาหาเห็ดเมนูแซ่บๆตอนค่ำ เดี๋ยวอัน จากกองที่ไปแทงป้าก็เฮาสุดก่อนนะเดี๋ยวนี้เพิ่นยังไปจอบนกเนาะเพิ่นเห็นนกนอน เพิ่นว่าให้คอยนะไปเห็ดกินทา เธอไปจอบนก ไปจอบเอานกเดี๋ยวนี้ อ๋อพอดีมาเที่ยงไอ้จอย ไอ้จอยห้ากมาที่ใส่บางลั่นกับจากกองนะทุกคน ตอนนี้จากกองไปจอบนก โอ้โหสิมาหรือบ่เลยตอนแรกนี่ แต่ว่าเขามีของกินห้องของเลย ไปใส่บางลั่นบ่นะ เอาเมื่อกี้ไปใช้บ้างใช่
ไปบ่ลั่น
จักบังเลย
ต้องบอกกองเด้อ
เอออันนี้ของเจ้าเอง จากกองลงไปจอบนกบ่นะ
อ่ะนกกันบ่เลย
เธอเห็นเธอเห็นนกนอนบ่ มันก็ไข่พอได้กินปิงนก
ได้อยู่บ่บ่
ได้แหล้วซ้ำ ก่อยนะ ที่เขา
มองถี่มองฮะ
บางที
มองนะอันนั้นได้สั่น
โอเคอยู่ได้เลยปลาใช่ไหมครับพอปิ้งนะ
มองแล้วไม่คิดได้สั่น
หลังจากเขาพดปลาที่มองได้ก็ประมาณนี้นะทุกคนปลา โอ้ประเภทพวกนี้เขาก็จะไปเห็ดก่อยกินเนาะ ส่วนประเภท ปลานี่เรียกว่าปลาคอนี่ เขาก็สิปิ้งเนาะ เดี๋ยวทาจันกอง ตอนนี้เขาจะเซาะเก็ดปลาแล้วก็เอือปลาทาเพิ่น ปลาขาวส่วนนี้พอดีก่อยนะทุกคนกันใหญ่กว่านี้ละกางมันลาย ทำนี้นะพอดี อ่ะเซาะเก็ดตัดหัวออก โอ้ตะเวนข่อยคำพอดีงามใช่ไหม กินข้าวอยู่นะม้วนคนเลยอากาศเย็นดี ส่วนพวกปลาคอปลานี่เขาก็ซอกเก็ตแล้วก็เสพเอือบปีกนะทุกคน หลังจากซอกเก็ตแล้วเขาก็หั่นเป็นบังแล้วนี่เนาะเอาไปเอือบปีก อ้าวปลาเขาก็พร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราสิซอยปลา ปลาเก็ตตัวน้อยนี่แล้วเราสิก้อยเนาะส่วนปลาคอปลาพวกนี้มันเราสิปิ้ง เดี๋ยวเราสิเอือบเอือบเกลือแล้วปิ้งตัวนี้ เฮ็ดตอนใหญ่นะนะทุกคนเพราะว่าเราเห็ดแล้วสิไปขัวเนาะเห็ดตอนน้อยแล้วมันสิเปื่อย จากนั้นเราเอือบใส่เกลือนะทุกคนเนาะเราล้างใส่เกลือเดี๋ยวปลามันสิบ่เข้า นะ โอ้แกงนะมันจะใส่เบ็ดกบด้วยนะ ได้ยินแต่เสียงรถไถนะ อ่ะจากนั้นเขาก็ใส่ส้มนะทุกคน ใส่ส้มกับใส่เกลือ หมักไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสิไปปิ้งปลาสุกปิ้งปลาสุกแล้วเราสิมาปรุงต่อนะ กับใส่เกลือเนี่ยเล็กน้อย นี่ หมักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้วเราจังปรุงต่อนะทุกคน เอา ต่อไปก็ล้างหัวหอม จังซอยใส่นะทุกคน ตอนนี้นังขาดจานกอง ขึ้นมาแล้วกี่นี่บ่ได้นกได้หนูยังถือแฮลงไปใหม่ไปตึกแฮนะทุกคน เพิ่นว่าสิไปเอาปลาปากปลาปากมาปิ้ง ปลาปากตาจอยไปหา
สะพานนี่นะ
ตะปั้นบ่นี่
ยากก็
โอ้มาแต่ตึกแฮได้ปะ
ได้ได้ป่ะ
โอ้อยู่นี่
อืม
ได้มันก็บ่เห็นแล้วอยู่ในนี่ <laughs> จ่ากอง ก็จะว่าไปจอบนกบ่ได้ครับ
อืม
เห็ดใหม่ๆนี่หอมๆเลย
เบิ่งไปดู
เบิดหนึ่ง มา
ฝีมือเราบ่ธรรมดานะบอกก่อน
โอ้ จานกองชุดเท่านั้นแล้วเราเห็ดแสบ เอาเผ็ดบ่จานกอง
มา
เผ็ดบ่
โลด
มันใช่เอาแบบห่อเพียวๆว่าบักน่ะ
เอาจบ โอ้ กินขี้มือจันกองเลยมัน
เฮ้ยไพ่ไพ่
ขี้มือจะโลด
ทำไม
ครับแต่ผู้เฮ็ดโลด
อืม อ่าจันกองโชว์ขี้มือ สไลด์แซบลายแซบน้อยแซบน้อย
นี่บอกกระแดก
ฮะ เห็นบ่
นี่นะ ผมกับเกลือเขาห่อ
อืม
คือเขาห่อซัก
จุดขี้มือจะโหลดจันกอง
ดังไผ่คิดบ่ดังไผ่
ว่าไพ่ไปให้ พักกันเก่งนะ
เจอแมงใหม่ลงแล้วเนาะ
แก่ก็มันนี้บอกกิน
เอาไปนะ
ไป
หอมเข้าไป
แก้ว
โอ้ ยอดรสชิมือจันกองมัน
ยังไปทางไหน
แต่วิทย์ก็ว่าสิครัวกินแล้วคันจะว่าบ่ครัวก็บ่ครัวเอ้ากินก็กินดิบกะ
กินไปตัวหน้าดิบเลย
อืมบ่ตายง่ายหรอกเนาะ
โอ้ย
<laughs> ออยเลย
เดี๋ยวเอาอีก
หมูพากินเขากินเลย
อืม
ไปไม่อ่ะ จะนิดมาให้
ในเที่ยง พอปกปก
ไปคือบ่อัดไว้นะ
เอามาอ๋อโธ่
เอากระสอบเต้นเต้นตรงไหนเขากลางเต้นไว้
อันนี้ขันชมหมูแดงนะ ผมจะปั้นเพิ่นปู มามากินข้าวนำกัน
แม่นแมงใหม่เนาะ แมงใหม่แมงตอก
อืม
ว่าจะมากิน
มาทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ โอ้มีแต่แนวดิบๆมานี่นะ
เอองั้นโทรศัพท์มันปะโอเปนแล้ว
เอา ครัวบ่ทันละ
ปลากระหิวแห้งเจ้า
อืม อยู่แห้งป่าเพียงน้ำจนบ่สุกอ่ะปั่นนี่ ฝามันยังกบมั้ มันคือนี่ได้ช่องโลกช่องโลกปลายป่ะ
เออเนี่ย ไปมา
จะไปกันไหมจ๊ะ
บอกก่อน
อืม
เขาเดียวนะเดือนมันก็ขึ้นแหละแล้วพ้นตกเศร้า
อืม
มันได้แดงเลยเหรอมันได้ชี้ยังไงมัน
อืมผักกระโดน
อืมอืมโอ้ เนี่ยเขาเงินเสียเสียยุ่งกินเลย
กินกับปลาแซ่บมั้ยเออพี่น้องอืม
อืม
อืม
ขักมันยังวะ
อืม
โอ้ยมีต้นเลยวะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ทุกคนอืมโธ
เออต้อ่งอืม อืม
อืม <laughs> ถึงใจตะปัน
อื ม
มา อืม
อืมเออเชื่อเลย
ยุ่งก็ยุ่งคักขนาด
อืมคักขนาด กินมาถึงยุง
ยุ่งก็กิน อืมยุ่งขาวตาอยู่ แล้วจอง
คืออยู่
ขวานกับท่านเนาะ
อืม
ปิ่งป้าก็สุกนะกับท่าน
หั่นด้วย <laughs> อ่านปั้นวะ
อืม ดู
เดี๋ยวมันยังมา
อืมมุกขี้วะ
อืม
อ่ะคือแบบนั้น
อืม มุกขี้วะเนี่ย
มันคือปลาอีก
มุกขี้ปลาอีกได้เนี่ย
อือหือ
อืม
ปลายังไงเนาะสีมา
ปะปาก
นี่ไง
บ่สุก ยังบ่สุก
หน่อยหนึ่งเอ้า พอดีเลย
ยอม
อำลำ คมอำลำปันควันเอาเกือกต้ม
อืม เอาพริกใส่ลงไปน้ำอีก
อืม กินมากินอยู่ตาราง ปันกันกินได้บ่ โอ้คมคักปันยังบ่บัง ปลาเตะเห็ด
คงขักมันยัง
อืมเตะเห็ดยังบ่ทอเลย อื
อืม
ม นี่นี่ก็พักคอยกินเด้อพี่น้องเด้อ ว่า กินให้เบิ่งเบิ่ง
ผักควายกินบ่นะควายบ่กิน
ควายได้กินเลยเนี่ยมันคน อุ้ยคักเลยพี่น้องอืมอืม
อื ม เนาะ
อืม อืมอืม
จะอิด
กดไปใบ
จะอิดบ่มาเนาะ
ลงใบเลย
อืม
กูกินข้าวแล้วก่อน
เราก็ความจุ
มีแต่เออเออเออ
ใช้ได้คำมันหล่อ แต่ตอนนี้ก็เลยเห็นตาเดียวเอง
แซ่บแซ่บเลย
ผักเขาก็เก็บแถวข้างหน้านี่เลย
อืมโอ้ยเก็บตะกันหน้า
ไม่ยากนะไป
อืม
หยอดกกลำพกกันเลยนะ เขากันละ อืม
อืม
เป็นปลา
มันก็ถึงกับแซ่บเด้ออืม
กินยังกระแทบเนาะขันอยู่หน้า
อืมกินข้าวพร้อม ยุงก็กินพร้อม เออเลี้ยงยุงพร้อมมัน บัดนี้ใครเลือดออก
โอ้ยมันบ่เลือนออกดอก บนเข้ากันอยู่
อืม
ว่ามันครบ
นั่น โอ้ยมันจะไปครบเนื้อได้
เลือดก็ออกล่ะ
มันบอกคืองัวดอก
อืม กินก้อยปลาเห็นมั้ยตานกตานูพี่น้องเอ้ยผู้
ไฟสิบ่ออกวะ พูด
เนี่ยทางกันเลย
กินไปแซ่บเป็นสปันนะ
อืม อืม
สุดยอด
อืมเนี่ยตะแกรงบ่บ้า
อืมเกือบ
อืม
เกือบจับตะแกรงใส่ปากไปเลย
อืมอืม
กินข้าวเลยเสียห้องเออหือหือเนาะ ไปให้ปีกปลาเฮา
ตามก็
ตะบัน
เอาเนี่ยหนา
เอาแล้วหมดไปเลยใหม่หนึ่ง
อืม
มาก็ได้
เรียบร้อย
ค่อยๆก็กินไป
อยู่ข้างกองไฟเอ็ที่มันจะกิน <laughs> ปิ่งมา มากินไปเปล่า
มากินปิ้งปลาบ้านนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาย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 
อย่าละกินน้ำกัน
มัน มันจะกินเขา
ก็เรียกว่ามีแต่คนกินนะ
อืม มันก็กินกันแล้วมันหิว
เนาะ ให้มันกินน้ำย่ำให้มันหานูด้วยครับ
อย่าติมันอย่าให้มันอย่าได้มันอยากคือเขาอยากกันแหละ
เอาทีนี้ไปมาคอยกินผู้เดียว
กินเพื่อเลยนั่งชามสี่คนไปกินคนเดียวหมอเนี่ยก็ ปอดแปดเลย
คนตกขึ้นนี่ไปย่างกบสิกระตะกอง
อืม ยังก็
มีบ่ตัวสัมภามือนี่มือจาง
นี่
อ๋อทุกแท้นั่น
เจ้าได้ว่า ก็ชื่อใช้ชิงเขาจะมารับแล้วกบตัวน่ะ
อือ
ก็จะบอกโอ้ย
มันหักคาบ่ได้
หักข่าวอะไรใช้ชิงเขาจะมารับชิงกันเลย ใหญ่โพด
ยังมาแล้วก็
เขาแซมเขาไปใส่ตุ่มกบบ่นะ
อืม
แต่พ่อบอกแซมว่าตุ่มกบจะแตกก็มี
อืมครับเลย
หน้าจองเนื้อตึง ทุกคน
แซ่บยุกินข้าวหลายคนในนอนไป
อืมแบบว่า
เดียวมันก็ปั้นบาวา นี้เดี๋ยวโดนแล้วปั่น
ตอนนั้นกินสักก็ไปตีสักเว้ย คือว่าแล้วสึก
คนหิวข้าว จะทาอะไรเว้นจนขำจังมา
เสือเสือเขาก็ตีให้แล้วล่ะ มันจะกินอย่างเดียว อืม
เยอะเออเยอะเออยังเว้ย
เบื่อได้
โอ้
นิ่งคุยคุย
ยังปรุงต่ออีกอยู่ยังปรุงก็กินอีกอยู่อ้าวจัดไป
โอ้ยแซ่บไปหน่อย ครับ ใส่เป็นหน่วยเนี่ย
ฝนก็จะตกนี่แหละปั้นโหนับเรือม
ปลาแดกใส่ปลาแดกนี่
อืม โอ้ ขนาดนี้ก็จะสุกอยู่ เอาปิ้งไปน้ำกินไปน้ำหิวเขา ครบแล้วเขาบอกให้อาบน้ำแล้วบอกอาบยังครบ
เอาหน้า
เอาสุกแล้วตะปัน
มา ดูต่อ
ยองอีกเฮา
น้องต่อน้องต่อ
ไปแม่เปล่า
ใส่ไป ใส่ไปจะสูบบ่
ไอ้จอย
อืม
เอาละโอ้เขาเอาอยู่
ปื๊ดทุ
อุ้ย
สะออนแต่คนกินข้าวเลยแล้วกินเท่าไรก็บ่ยั่งข้าว กินปลาแสบไปลีหรอ
ใช่สูบบ่
เอาอันนี้ไปไว้ให้คนเลยเด้อ ไว้ได้ถึง
อืม
อืม ลูกปลาขาว
ที่สร้างที่เสื้อก็บ่ยินละ
อืม
น่าถึงวัวมั้ง
บ่ จะบอกนะว่า ปลาเป็นกูอีกเว้ย
มาหลังบ่คักตัวนี้
อืมจำไปได้ก็จะแซ่บ
อืม อืมน้อ
อืม เขา
อะไรเนี่ย
มันจะเข็มเว้ย
อืมเขา
อืม
อืมกินเขาอืม
สุดเท่านั้นแหละนี่
อืม มันตอนนี้เราจะปิ้งชุกบ่าวเอ้ยแซ่บนัว
อืม
ขี่รถทัวร์ไป เวียงจันทน์
<laughs> เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพักผ่อนนอนก่อน
บ้านไหน
เนาะหรือว่า เบิ่งว่าอาจสิไปยังกบหรือว่ายังปลาแหละโอ้ตะปันยังเอากันอยู่ยังงาบงาบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> แสบแห้งเพิ่น
ต้องทุกคน
หิวข้าวแห้งเนาะปีกปลาสุกเนาะเจ้าบ่ทัน
อืม
เดี๋ยวก็ปิ้งให้ตัวนะฮะ เอา คลิปหน้าพอกันใหม่ทุกคน แซ่บๆมานี่ก็